สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อาจารย์กิต ฝากทุกท่านกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปวิดีโอใหม่ๆกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้า โหรเตือน ดวงเมืองระส่ำ ดาวดีดาวร้ายชนกัน รัฐบาลส่อเปลี่ยนใหญ่ โหรฟองสนานจามรจันทร์เปิดคำทำนายดวงเมือง ดาวดีดาวร้ายชนกัน รัฐบาลมีการเปลี่ยนแปลงใหญ่ น่าจะมากกว่าการปรับครม.โหรฟองสนานจามรจันทร์ทำนายดวงเมืองในช่วง 19 พฤษภาคมถึง 23 สิงหาคม 2568 ดวงเมืองรัตนโกสินทร์กำลังเผชิญปรากฏการณ์ดาวดี พฤหัสบดีและดาวร้าย พระเสาร์ตรึงกำลังชนกันอย่างรุนแรง ซึ่งตามหลักโหราศาสตร์ถือเป็นสัญลักษณ์ของความตึงเครียด และการเปลี่ยนแปลงใหญ่ที่อาจเกิดขึ้นในรัฐบาล รวมถึงสถานการณ์ทางการเมืองและสังคมที่จะส่งผลกระทบลึกซึ้งต่อคนทั้งประเทศ ภาพดวงชะตาเมืองรัตนโกสินทร์และลีลาการตรึงของพฤหัสบดีและเสาร์ระหว่าง 19 พฤษภาคมถึง 23 สิงหาคม 2568 พฤหัสบดีจรวงเล็บ 5 เดินในราศีเมถุน เล็งพระเสาร์ดวงเดิมวงเล็บ 7 และพฤหัสบดีดวงเดิมวงเล็บ 5 ที่สถิตในราศีธนู เสาร์จรวงเล็บ 7 เดินในราศีมีน มีช่วงเดินผิดปกติ ทำมุมฤทธิโยกถึงพระราชบดีดวงเดิมวงเล็บ 5 และพระเสาร์ดวงเดิมที่สถิตในราศีธนู แม่หมอสมัครเล่นตอนที่ 586 โดยฟองสนานจมรจันทร์ เมื่อหัวหน้าดาวดีและหัวหน้าดาวร้ายตรึงกำลังในดวงเมือง การทำนายทางโหรนั้นมีหลายปรากฏการณ์มาก โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ดวงเมืองสุดแท้แต่จะหยิบยกประเด็นหลักใดมาทำนาย สำหรับช่วงระยะเวลา 19 พฤษภาคมถึง 23 สิงหาคม 2568 มีปรากฏการณ์ใหญ่ทางโหรที่เกิดขึ้นในเมืองรัตนโกสินทร์ที่กำลังสร้างทั้งความอึดอัดและตื่นเต้นเร้าใจให้คนในเมืองนั้นติดตามในระดับห้ามกระพริบตา นั่นก็คือปรากฏการณ์ตรึงหรือสมาสับ กันในระหว่างพฤหัสบดีหัวหน้าประธานฝ่ายดาวดีและพระเสาร์หัวหน้าหรือประธานฝ่ายดาวร้าย อธิบายการเดินของดาวคือปรากฏการณ์ที่พฤหัสบดีจรวงเล็บ5หัวหน้าดาวดีกำลังเดินในราศีเมถุนเล็งใส่พระเสาร์ดวงเดิมของเมืองวงเล็บ7ที่ตั้งอยู่ในราศีธนูตั้งแต่วินาทีแรกที่เมืองนั้นถือกำเนิดมาเป็นหนึ่งคู่ ส่วนคำทำนายคร่าวๆเริ่มตั้งแต่เรื่องที่มีผลออกมาแล้วคือคำสั่งศาลให้อดีตนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรจ่ายค่าละเมิดโครงการรับจำนำข้าว 10,028 ล้านบาทที่ย่อมสร้างความอัดอั้นตันใจให้กับฝ่ายถูกสั่งชนิดไม่มีทางเลือกอื่นให้เดินเลยยกเว้นเบี้ยวไม่จ่าย ฝ่ายกระทรวงการคลังที่ต้องตามทวงเงินน่าจะอยู่ในสถานะผะอืดผะอมจะทวงก็ลำบากใจครั้นจะไม่ทวงก็อาจจะเจอมาตรา 157 ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ตามด้วยเรื่องของคุณสมศักดิ์เทพสุทินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขใช้พลังพระเสาร์วงเล็บรัฐมนตรี วีโต้มติแพทยสภาเรื่องการลงโทษจริยธรรมแพทย์คดีชั้น 14 โรงพยาบาลตำรวจซึ่งเรียกแขกฝ่ายพฤหัสบดีถึงหมอได้พรึบ ความคืบหน้าล่าสุดหมอปลายพรายกระซิบออกมาเตือนแผ่นดินไหวสึนามิมาแน่ท่านยมบอกให้ระวังย้ำเตือนคำทำนายปี 2568 ปีแห่งวิกฤตและงูพิษ หมอปลายพรายกระซิบล่าสุดได้ไปออกรายการไทยรัฐทอล์กพูดถึงคำทำนายที่ผ่านมาที่เธอเคยพูดไว้และเกิดขึ้นจริงมาแล้วทั้งที่เป็นภัยแผ่นดินไหวและการนำมาซึ่งงูพิษและการเปิดเผยเรื่องทุจริตต่างๆนานาโดยเธอกล่าวไว้ว่าท่านยมได้สื่อสารให้เห็นถึงภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นได้อีกเร็วๆนี้ ให้เตรียมตัวรับทั่วโลก การเปลี่ยนแปลงของภัยพิบัติหมอปลายพรายกระซิบกล่าวว่า ภัยพิบัติที่เคยทำนายไว้เกี่ยวกับภูเขาไฟระเบิดในญี่ปุ่นและใต้ทะเล2ลูก อาจจะเบาลงหรือแทบไม่เกิดขึ้นเลยเนื่องจากญี่ปุ่นนั้นมีการเตรียมตัวรับมือภัยพิบัติและการอพยพที่ดีเยี่ยม หรืออาจจะเกิดขึ้นเมื่อประมาทและคิดว่าสงบลงแล้วแต่ภัยพิบัติได้เปลี่ยนทิศทาง ไปเกิดที่ฟิลิปปินส์แทน คำเตือนเกี่ยวกับภูเขาไฟในประเทศไทยท่านยมทูตได้เตือนถึงภูเขาไฟที่หลับไหลอยู่ทางภาคอีสาน โดยเฉพาะในพื้นที่จังหวัดสอเสือบอใบไม้นอหนูวงเล็บ สระบุรีบุรีรัมย์นครราชสีมา ปรากฏการณ์ที่คาดว่าจะเกิดขึ้นคือ รอยเลื่อนแยก ดินปริ หรือหลุมยุบ ซึ่งไม่ใช่ลาวาประทุรุนแรง ช่วงเวลาที่ต้องเฝ้าระวังคือ ประมาณเดือนสิงหากันยายน ให้เตรียมรับมือไว้ให้ดี ภัยพิบัติอื่นๆ ในครึ่งปีหลัง 2568 หมอปลายยังคงเห็นภาพน้ำท่วมใหญ่ ในพื้นที่นอกกรุงเทพซ้ำซาก โดยระดับน้ำอาจสูงถึง 3-4 เมตร พื้นที่ที่ต้องระวังก็คืออยุธยา ราชบุรี และสุพรรณบุรี ช่วงเวลาที่ต้องระวังน้ำท่วมใหญ่คือปลายปี กันยายนถึงพฤศจิกายน แผ่นดินไหวในกรุงเทพจะยังมีอยู่ แต่จะไม่หนักเท่าที่ผ่านมา อย่างไรก็ขอให้เตรียมตัวรับมือกันไว้ เพื่อที่จะไม่เกิดอะไรที่ร้ายแรงมาก
อาจารย์โอเล่เปิด3อักษรย่อคู่รักดาราส่อแววเลิกกันปีนี้ ทำเอาบรรดาขาเมาส์ตาลุกวาวกันเลยทีเดียวเมื่อล่าสุดอาจารย์โอเล่ญาณสัมผัสได้ไปเป็นแขกรับเชิญในรายการปูเสือรอ และในช่วงหนึ่งได้เผยคำใบ้อักษรย่อเกี่ยวกับคู่รักดาราเลิกกันช่วงปลายปีนี้โดยทาง IG Polyplus จัดให้ได้เผยช็อตดังกล่าวจากรายการพร้อมข้อความว่าว้ายตกใจค่ะอาจารย์โอเล่ยานทิพย์ใบ้อักษรย่อคู่รักเลิกกันแน่กลางปีนี้คู่วายแล้วหนึ่ง ทั้งนี้อาจารย์โอเล่ยานสัมผัสเผยว่าหลังจากนี้จนถึงต้นปีใหม่หน้า เราจะได้ยินข่าวเกี่ยวกับดาราคนดังเลิกรากันเกิดขึ้นต้องบอก FC ว่าแต่ละคนต้องทำใจอาจจะอกหักกับบุคคลนี้นิดนึงบางคู่ที่แต่งงานแล้วก็มีคือปรากฏขึ้นทีละคู่หรือบางทีจะแต่งงานวางรากฐานดีๆก็พรากกันไม่ได้แต่ง อักษรย่อของบุคคลที่มีแววจะเลิกรามีอักษรย่อรอเรือ1คู่อักษรย่อมอม้า1คู่ปรากฏในช่วงเดือนสิงหาคม1คู่และเดือนตุลาคม1คู่จริงๆเขาเลิกรากันมานานแล้วแต่เราไม่รู้เรื่องพันธะกันมีอยู่แล้วอาจจะเป็นลูกหรือเรื่องสมบัติการเงินเป็นคู่ค้าคู่ธุรกิจมีความผูกพันกันก่อนจะแถมอีกหนึ่งคู่อักษรย่อดอเด็กช่วงประมาณปลายปีหลังจากนี้รอจับตาดูเกี่ยวกับเรื่องความรักในวงการมายาเมื่อมีคนคอมเมนต์ทักว่ามีคู่วายด้วยซึ่งอาจารย์โอเล่ยาสัมผัสก็บอกว่ารวมด้วย